สวัสดีค่ะ ทุกคนคงรู้แล้วว่าปลาแซลมอนเป็นปลาที่มีโอเมก้าสามสูงกว่าปลาทะเลชนิดอื่นๆ เรียกได้ว่าทั้งอร่อยและมีประโยชน์ วันนี้เราจะมาเรียนภาษาเวียดนามกับเมนูปลาแซลมอนซอสเทริยากิ หรือภาษาเวียดนามเรียกว่า cá hồi sốt teriyaki ส่วนผสมรายละเอียดเราเขียนด้านล่างแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ cá hồi cá hồi ปลาแซลมอน Sốt teriyaki sốt teriyaki ซอสเทริยากิ Dầu hào dầu hào น้ำมันหอย Hạt tiêu hạt tiêu พริกไทย นอกจากนั้นเรายังมีผักต่างๆตามใจชอบนะคะ อย่างเช่น Ngô bao tử ngô bao tử ข้าวโพดอ่อน Cà rốt cà rốt แครอท Súp lơ xanh súp lơ xanh บรอกโคลี ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หมักปลาแซลมอน ใส่ซอสเทริยากิ ต่อไปคือ น้ำมันหอย และพริกไทย คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเรามาปิดให้มิดชิด แล้วใส่ในตู้เย็น สองชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ผ่านไปสองชั่วโมง เราเอาปลาแซลมอนมาย่างกับกระทะ หรือใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้นะคะ แต่โดยส่วนตัวชอบย่างกับกระทะมากกว่า เพราะว่าเนื้อจะนุ่มกว่าค่ะ เราเริ่มจากด้านที่ติดหนังก่อนนะคะ จะทำให้น้ำมันในหนังออก ปลาจะไม่ติดกระทะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆย่าง และเมื่อเห็นสีเหลืองสวยแบบนี้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนที่สาม เมื่อเอาปลาออกแล้ว เราก็ใส่ผักลงไปต่อค่ะ น้ำมันของปลาจะช่วยให้ผักหอมและอร่อยมากขึ้นค่ะ ย่างปลาและผักเสร็จแล้ว เราก็เอามาใส่จานแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ปลาแซลมอนเทริยากิ กินได้เลย หรือกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยค่ะวิดีโอจบตรงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Tạm biệt.